สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะมาตลาดนัดมหาพระนะท่านผู้ชมนะครับ มาหาพระไปให้ท่านลูกค้าทั้งหลายเผื่อลูกค้าตามหาพระสายไหนอยู่นะครับ ตามสไตล์ผมแหละครับท่านผู้ชม ได้ไปชุดหนึ่งนะครับ เผื่อมีลูกค้าตามหาอยู่นะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ พ่อคูณนี่แท้ทัน นะครับ ออกบ้านคลองใน54นะครับ นอนกล่องเลยขออนุญาตแกะหน่อยหนึ่งเด้อนี่ ชุดนี้สวยดีนะครับ ชุดนี้สวยวิ่งวิ่งเลยนะครับ ต่อโค้ดขวามือเราเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้นอนกล่องมาเลยนะแท้ทัน นี่หนึ่งรายการแล้วอันนี้จะเป็น เจริญพร หลวงพ่อทอง อันนี้ก็สวยเหมือนกันท่านผู้ชม ส่องเข้าไปนี่รายละเอียดคมชัดลึกเลย นะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับท่านผู้ชมเมตตามหานิยมนะครับ เจริญพรนะครับ อันนี้เป็นเจริญพร3นะครับ สายนี้ทั้งพระอาจารย์ทั้งลูกศิษย์ทั้งเนี่ย ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ต่อไป อันนี้จะเป็นโอ้นี่คลาสสิกเลยนะ หลวงปู่คำพันธ์นะครับท่านผู้ชมลักษณะพญานาค ลักษณะปกป้องหลวงปู่เนี่ยนะครับโอ้คลาสสิกคลาสสิก หลวงปู่คำพันธ์นี่ยันเนี่ยเห็นไหมครับยันนี้คุ้นๆไหมท่านผู้ชมนะครับ ปี38นะ ได้มาแล้วนะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับหมดไปหลายตังค์พอสมควรอันนี้จะเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นี่อันนี้สวยมากสวยมากนะครับ อันนี้ครบเลยท่านผู้ชมนี่ครับ กล่องนี้ไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นยี่ห้อนี้นี่โอ้โหลงทุนสูงครับนี่ นะครับ สวยดี ได้มาผมโอนเงินหมดแล้วนะครับถึงจะอัดคลิปนะชุดนี้นะ อันนี้เป็นพระอาจารย์อิฐครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ เอาว่าเบอร์ต้นๆของประเทศนะท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมครับปี2564นะครับวัดจุฬามณีนะครับแบบนี้นะ ส่วนใหญ่วัดจุฬามณีกล่องก็จะเป็นลักษณะของนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมยี่ห้อนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับช่วงร้อนแรงนี่ก็ราคาวิ่งไม่หยุดนะท่านผู้ชมนะชั่วโมงนี้ก็กะเอานะครับ พาทุกสายต้องกะราคาเอานะท่านผู้ชมชั่วโมงนี้นะ นี่ครับ นี่โอ้ได้นอนกล่องมาเลยนะท่านผู้ชมอย่าประมาทนะอ่ะมาดูรายการต่อไปครับ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อปานแล้วก็หลวงพ่อชาญวัดบางบ่อนะครับนี่ หลวงพ่อปานวัดจุดๆนะแล้วก็หลวงพ่อชาญวัดบางบ่อนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นพระเกจิคู่เลยท่านผู้ชมเขาเรียกว่าเกจิ นี่ครับเกจิดังอดีต เกจิดังปัจจุบันนะครับด้านหลังเป็นนี่เสือคู่เลยท่านผู้ชม ก็ถือว่า สวยงามมากมาพร้อมเลี่ยมนะเผื่อ ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพศรัทธาพระเกจิ สายเสือทั้งท่านผู้ชม ไม่ควรพลาดนะครับ สวยมากได้มาพร้อมเลี่ยมนะครับ โอ้โหพอยกเหรียญนี้ขึ้นมานกร้องเลยท่านผู้ชมแกะเฮ้ย ไม่ธรรมดาท่านผู้ชมนะครับมีพลังจริงๆอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อชาญนั่งหัวเสือท่านผู้ชมนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมร้องไม่หยุดเลย จับเหรียญหลวงพ่อชาญขึ้นมานี่ร้องไม่มีหยุดเลย อ๋อครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ ขนาดไม่ใหญ่มากนะสังเกตที่นิ้วมือผมนะครับนี่คือว่าสวยเดิมแล้วนะครับท่านผู้ชม หลวงพ่อชาญวัดบางบ่อเป็นเหรียญนั่งหัวเสือนะเหรียญนี้ นะครับสายนี้เป็นสายเสือนะครับ ขึ้นชื่อว่าเสือไม่เคยขอเหยื่อใครกิน ต้องล่าเองเท่านั้น นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเล่นพระนี่เราอย่าไปคิดมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว <laughs> นะครับได้ไปแล้วมาดูอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวดูสัก5 นาทีพอวันนี้ นี่ครับ หลวงพ่อปานวัดบางจุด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 นี่หลวงพ่อชาญวัดบางบ่อนะครับ โอ้โหหยิบขึ้นมาทีไรลอง <laughs> นะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับท่านผู้ชมสวยงามมากครับ นี่ครับ แกะบล็อกออกแบบแม่พิมพ์ได้สวยสดและงดงามนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อเนี่ยนะครับท่านผู้ชม นี่นะโอเคนะครับ ส่วนรายการนี้เป็นอื่นไปไม่ได้ครับ เป็นเหรียญลักษณะทรงจำปี นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกันแล้วกันนะครับ เป็นทางด้านของพระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีนะครับ เดี๋ยวผมได้ที่ห้อยกล้องมาก่อนนะจะได้จับสะดวกอันนี้มือขวายังจับอยู่นะท่านผู้ชม นี่สวยไหมครับ นี่เขาเรียกว่าสวยมากนะท่านผู้ชมนะเบสิกพระแท้เลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับมีการลักษณะโอ้ย6864โอ้โหครับเลขสวยซะด้วยท่านผู้ชม แบบนี้ต้องกะเกณฑ์ตัวเลขเอานะครับมหาอำนาจมหาบารมี ขึ้นชื่อว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีไม่เป็นสองรองใคร เขาเรียกว่าต้นตำรับเลยก็ว่าได้ครับของเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะท่านผู้ชม เรียบร้อยครับวัดจุฬามณีนะครับอันนี้ นี่เห็นไหมครับกล่องจะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ผมอยากจะแกะจังเลยนะเหรียญนี้แต่ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมพระสวยมาก เดี๋ยวให้เจ้าของแกะจับเบาๆนะพี่ จับขอบนะเดี๋ยวเจ้าของแกะ พี่ เห็นไหมครับ มาเนี่ยก็เป็นจับขอบเหรียญนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ อ๋อลูกพี่มาข้างหลัง เมตตามหานิยมหลังยันดวง วัดบ้านไร่2565นครราชสีมา ต่อโค้ดอยู่ซ้ายและขวาเอาละครับตอนนี้ เจริญพรท่านผู้ชมเห็นไหมครับพอผมแกะไปนี่สวยโอ้โหดูสิครับผมอยากจะให้ดูความสวยนะครับแต่ว่าลูกค้าที่ผมที่ปิดพระผมไปก็ทราบดีนะครับความสวยของพระแต่ละรายการเห็นไหมครับ เลข1545นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ สวยงามเหลือเกินครับดูสิครับท่านผู้ชม เจริญพรหลวงพ่อทองอันนี้เป็นเจริญพร3นะครับมีกล่องมาด้วยนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวรายการต่อไปเรามาดูเหรียญพระเกจิที่ลูกศิษย์ลูกหาไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับท่านผู้ชม นี่ครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองโอ้โหครับ พระแต่ละรายการไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จหรือพระเหรียญนี่คณะผู้จัดสร้างเน้นโดยเฉพาะเน้นมากนะท่านผู้ชมนะ การแกะบล็อกออกแบบแม่พิมพ์ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จหรือพระเหรียญนี่ถ้าเป็นพระเหรียญก็ต้องกระไหลทองรองนิกเกิลนะครับลงทุนสูงนะสมัยก่อนท่านผู้ชม ถ้าเป็นพระสมเด็จนี่ก็มีตะกรุดทองคำเยอะสายนี้นะครับท่านผู้ชมนะ นะครับนี่เห็นไหมครับมาแบบนี้เลยนอนกล่องครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีครับนอนกล่องมาเลยกล่องอะไรเอ่ยนี่เห็นไหมครับ นี่กล่องยี่ห้อนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับท่านผู้ชม ของดีนะครับ พระสวยๆนะครับท่านผู้ชมนะเวลาพระขึ้นเห็นพร้อมกันทั่วประเทศไทยนะครับ อ่ะรายการไหนต่อไปจะเป็นรายการนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ออกที่จังหวัดชลบุรีเป็นเหรียญบ้านคลองนะครับ เป็นลักษณะนี้เลย บ้านคลองนี้จะออกทั้งนั่งพานบ้านคลองแล้วก็เป็นเหรียญนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่แท้ทันนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้แท้ทันนะครับสวยงามเหลือเกินนะครับ ชั่วโมงนี้ก็ต้องกะเกณฑ์ตัวเลขราคานะท่านผู้ชมนะ ไม่มีราคาที่แน่นอน 100% นะครับอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคล นะครับแต่เรื่องแท้แท้แน่นอนเรื่องพระเหรียญไว้ใจผมได้เลยนะครับพระเหรียญที่เพจไม่ต้องมาวัดดวงนะครับ ออกแบบรับประกันทุกรายการแต่เครื่องรางกับพระสมเด็จต่างคนต่างดูนะครับผมมีหน้าที่ ส่งให้ตรงปกนะครับแต่เรื่องเหรียญนี่ ไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องวัดดวงนะผมรับประกันทุกรายการท่านดูแค่สภาพและราคา นะครับ ไว้แค่ไหนท่านก็สามารถจะดิวตัวเลขได้เลยนะครับในระหว่างที่ท่านดิวตัวเลขกับผมอย่าลืมว่าหลังไมค์นี่ก็แทบไหม้เหมือนกันท่านผู้ชมวันนี้ก็หลายรายการเลยทีเดียว ใครไวใครได้นะครับ นี่ครับถ้าจะปิดจะผ่านเวลาผมแจ้งตัวเลขไปขอให้ท่านบอกผมตอนนั้นเลยนะท่านผู้ชมนะปิดครับผ่านครับผมจะได้ไม่ต้องรอท่านไหนนะครับ ผมจะไม่ต้องเสียโอกาสลูกค้าท่านอื่นก็จะต้องไม่เสียโอกาสเช่นกันท่านผู้ชมใจเขาใจเราเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัยเป็นลักษณะมังกรลักษณะโอ้ท่านผู้ชม หางนี่พันกันแล้วก็มาหัวมาโผล่ด้านนี้ซ้ายและขวาคลาสสิกเหลือเกินครับเหรียญนี้นะ ด้านหลังยันนี่โอ้โหครับคุ้นๆนะครับยันนี้ต้นตำรับเลยท่านผู้ชมนะครับ มหาปรารถนารุ่น3ฉลองอายุครบ80ปี2538นะครับนี่ครับ ผิวหิ่งๆแบบนี้แท้เบสิกนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเล่นพระนี่โอ้มีหลากหลายเหลือเกินนะครับ ถนนทุกสายวิ่งมาทางนี้แล้วท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจนะครับ หรือว่าทางด้านของนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติมีหมดนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นบุรุษพยาบาลไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่บริษัทพนักงานออฟฟิศนะครับทนายความก็มาท่านผู้ชมผมเห็นหลายคนแล้ว หรือว่าทางด้านของแม้แต่หมอก็มานะท่านผู้ชมนะครับท่านไปดูได้ในโซเชียลมีเดียเลยไม่ว่าจะจบอะไรไม่ได้เลือกนะครับท่านผู้ชมนะ นี่แหละครับเขาเรียกว่าทางสายของอาชีพมหัศจรรย์ไม่ต้องใช้ใบสมัคร ไม่จำเป็นว่าท่านจะจบอะไรมานะครับ ขอเพียงท่านมีความรู้ศาสตร์ของพระนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าท่านจะจบอะไรมาก็แล้วแต่ท่านก็มีโอกาสโดนพระเก๊ท่านก็มีโอกาสได้พระแท้เช่นกัน จริงหรือไม่ถามใจท่านดูท่านผู้ชมครับ ไม่เกี่ยวถ้าว่าท่านจะจบระดับไหนมาครับ ผมเห็นหลายรายแล้วท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นศาสตร์เดียวนะครับที่ต้องมาศึกษาที่ประเทศไทยนะครับ ต่างชาตินี่นะครับ เรียนแบบยากครับ นี่ครับ ถนนทุกสายวิ่งมาทางนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลนะครับ นักกีฬาก็มาท่านผู้ชมนักร้องนักดนตรีมากันหมดแล้วครับท่านรออะไรล่ะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกราบสวัสดีครับ ขอบคุณครับ